รูปอยู่หนาอุณหนาหอหนวหนาวอุ้นเนี่ยวุนมายุ่งบบไหนช่หน้อยชหน้าชน้่ย่่อย่ไม่เไปเลยพอแล้วบอหยิบางเกงกูไปดิไม่รู้ เกมโทนววะเื้จเอเส้อเหร้สื้อเสืเื้อนไปวอะไอบอยฮม่เสื้อเนี่ไม่ใช่หรอก หนาวสัตยู่กไม่เห็นหรอมองทางไมหยกเจออ่ตนีใช่ไหมหนาวมากตาเย็นมากเยอปะอ๋ออ๋ออ๋อเี้ยบอกไม่รงตีไอ้สัสไอ้พีสุเวถอดรองแทะไอ้หียเป็น